สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิรพัฒน์ไอติ๊บนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนอนุบาลรอดบำรุง อำเภอบ้านตาก จังหวัดตากครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายชวินทร์เห็นชอบ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลรอดบำรุง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 อำเภอบ้านตาก จังหวัดตากครับ
นี้ผมจะพาเที่ยวแหล่งเรียนรู้ไม้กลายเป็นหินครับ ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เชิญตามผมมาเลยครับ ครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ชื่ออะไรครับ
พี่นะคะพี่ชื่อนางสาวอังคณาดำแดงนะคะ
ครับพี่มีหน้าที่อะไรครับ
ตอนนี้นะคะตอนนี้พี่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่วนอุทยานไม้กลายเป็นหินนะคะแล้วก็ตำแหน่งงานหน้าที่นะคะเป็นพนักงานจ้างเหมาทำงานเกี่ยวกับงานธุรการค่ะ
อ๋อครับ คือพวกเราสงสัยว่า จะถามคำถามพี่หน่อยสัก3-4คำถามได้ไหมครับ
ได้ค่ะพร้อมเสมอ
ความเป็นมาของวนอุทยานไม้กลายเป็นหินมีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับพี่
ค่ะวนอุทยานไม้กลายเป็นหินนะคะ ตอนแรกทีแรกนะคะเดิมมีชื่อเรียกว่าวนอุทยานเขาพระบาทมีการ ประกาศจัดตั้งเป็นวนอุทยานเมื่อปีพ.ศ. 2548 นะคะและเพื่อให้สอดคล้องกับแหล่งท่องเที่ยวก็เปลี่ยนจากชื่อวนอุทยานเขาพระบาทเป็นวนอุทยานไม้กลายเป็นหินนะคะ วนอุทยานไม้กลายเป็นหินตรงนี้ เดิมนะคะ มีแหล่งค้นพบซากฟอสซิลไม้กลายเป็นหินตรงนี้นะคะทั้งหมด7จุดนะคะจุดแรกที่เรา ไปเห็นไปพบสัมผัสตรงนี้จะเป็นจุดที่1 นะคะค่ะและที่ค้นพบตอนแรกที่เราสามารถค้นพบได้คือ1มีชาวบ้านมาหาของป่าสภาพตอนที่เจอครั้งแรกนะคะจะน้องๆจะเห็นจุดดำๆตรงกลางต้นนะคะจุดกึ่งกลางดำๆตรงกลางต้นตรงนั้นอะเมื่อก่อนมันจะเป็นร่องห้วยไหลผ่านสภาพพื้นที่ป่าก็จะเป็นสภาพพื้นที่ป่าเต็งรังบริเวณรอบๆข้างที่น้องเห็นอย่างนี้ค่ะเพราะว่าพอหลังจากนั้นที่เราประกาศและเปิดหน้าดินจนสุดต้นปุ๊บตรงนี้เขาก็ทำการปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อให้สวยงามขึ้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ต้นไม้ต้นนี้นะคะ มีความยาวอยู่ที่ประมาณ 72.22 เมตร ความโตโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 1.8 เมตรค่ะ
ครับ ต้นไม้กลายเป็นหินต้นนี้
แล้วมีต้นไม้กลายเป็นหินจุดอื่นอีกไหมครับ
ตอนนี้นะคะทางวนอุทยานของเราเนี่ยได้ทำการสำรวจเปิดหน้าดินตรงนี้นะคะทั้งหมด 7 จุดนะคะ จุดแรกต้นที่ใหญ่ที่น้องเห็นเนี่ยจะเป็นจุดที่ 1 แล้วก็จะมีจุดที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ซึ่งแต่ละจุดเนี่ยจะอยู่ห่างไกลบริเวณกันมากนะคะ อย่างจุดที่ 2 ก็เดี๋ยวน้องสามารถเดินขึ้นไปรับชมได้ แล้วก็ ถัดจากจุดที่ 2 ไปอีก 50 เมตร น้องก็จะเจอจุดที่ 3 แล้วก็ถัดไปอีกประมาณ 200 เมตร น้องจะเจอจุดที่ 4 นะคะ ส่วนจุดที่ 5 ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เส้นทางมันขาดไม่สามารถเข้าชมได้ และจุดที่ 6 จุดที่ 7เดี๋ยวสามารถออกเวลาเรา กลับออกจากหัวหน้าของเราตรงนี้ออกไป น้องจะสังเกตเห็นป้ายบอกเส้นทางนะคะ จะอยู่ซ้ายมือ แล้วก็มีทางลูกรังอยู่ขวามือเข้าไป ซึ่ง เส้นทางนั้นอาจจะเป็นเส้นทางลูกรังและขรุขระ สามารถเข้าไปรถเล็กสามารถเข้าไปชมได้นะคะ ต้นที่ 6 ต้นที่ 7 ค่ะ
ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ที่ให้ความรู้ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ขอขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วก็ตามผมมาเลยครับ ผมจะพาไปดูต้นไม้กลายเป็นหินอีกหลายต้นเลยครับ
ที่ 2
ตรงนี้ก็เป็นที่ อ่านที่ ดูว่าต้นไม้กลายเป็นหินได้อย่างไร และทำไมถึงกลายเป็นหินได้
ครับนี่ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับไม้กลายเป็นหินนะครับ มี การจัดตั้งวนอุทยาน และตำแหน่งที่ตั้ง ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะธรณีวิทยา ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า รู้ได้ดังนี้จากบทนี้ครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณหน้าร้านสินค้าโอท็อป แถวๆนี้ก็เป็นสินค้าโอท็อปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถามคุณป้าข้างในกันนะครับ สวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีจ้า
คุณป้าชื่ออะไรครับ
อ๋อป้าชื่อป้าธนพรลูก ธนพรบ้านเมือง
ครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
อ๋อป้ามาลาลูก
ครับ แล้วขายของนี่ขายพอได้บ้างไหมครับ
ได้ลูกได้ลูกได้
อ๋อ
คนมาก็ขายได้ลูก ขายได้
อยากทราบอันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้คือมะเฟืองเชื่อมลูกมะเฟืองเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอบ้านตากเรา
ครับ
อ่า นี่อันนี้ก็มะละกอสามรส
ครับ
อันนี้ก็ไส้เมี่ยง ไส้เมี่ยงเป็นอาหารของเรา
ครับ
อันนี้คือหน่อไม้ตากแห้ง เป็นหน่อไม้ของอำเภอบ้านตากเรานี่แหละลูก
อ๋อ
นี่หน่อไม้ของอำเภอบ้านตากเรา
แล้วพวกเครื่องสารนี่
พวกเครื่องสารนี่มาจากอำเภอเมืองลูกอำเภอเมืองตาก
อ๋อครับ
เครื่องจักสานมาจากอำเภอเมือง
อยากทราบว่าอันนี้คืออะไรครับเขาเรียกว่าเป็น
อันนี้ค่ะตะกร้าเล็กลูกตะกร้าเล็กนี่ตะกร้าเล็กก็เอาไว้ใส่ของ
อ๋อ
อันนี้เขาก็เรียกว่าหกมุมเขาไว้ใส่ผลไม้หกมุมหกเหลี่ยม
อ๋อมีทั้งหกเลย
มีอยู่หกมุม หกมุมอันนี้เขาก็เรียกว่ากระจาด
ได้ครับ
กระจาด
ครับด้านนอกก็มี
ด้านนอกก็มีกระด้งมีตะแกรงลูกมีกระด้งมีตะแกรงหลายอย่าง
ครับคุณป้าครับอยากทราบว่าอันนี้คืออะไรครับ
อ๋ออันนี้คือรอบดักปลาลูกรอบดักปลา แล้วก็ไว้ดักปลาแต่นี่หนูไม่เคยเห็นแล้วมั้งเนี่ยเคยเห็นรู้จักไหม
วิธี ไม่รู้ครับ
นี่รอบดักปลาลูก
ป้าครับแล้วนี่คือเห็ดอะไรครับ
อันนี้คือเห็ดลมแห้งลูกเห็ดแห้ง เห็ดลมแห้ง
จะ
มันขึ้นจากขอนไม้จ้ะ ขึ้นจากขอนไม้
แล้วมีนักท่องเที่ยวมาเยอะไหมครับ
มาลูกมาเรื่อยๆนะลูก
วันนึงมาประมาณสักกี่คันรถทัวร์ครับ
มันก็ไม่แน่วันนี้มาสามคันรถทัวร์แล้วลูกรถเฉพาะรถทัวร์นะแล้วก็มีรถตรงรถตู้อะไรมาอีกเยอะแยะเลยลูกมาเยอะนั่นแหละ
อะไร
นักเรียน จากโรงเรียนอื่นพอมีมาบ้าง
มีลูกวันนี้มาจากพิจิตร
ครับ
แล้วก็
ถ่ายรูป
มาจากพิจิตรแล้วก็มาจาก
ถ่ายรูปมึง
ประจวบคีรีขันธ์
ถ่ายรูป
มาจากประจวบ
เขา
มาไกลนะครับ
จะรอไฟวัด
จ้ะจ้ะ มาจาก
ครับวันนี้ก็ขอ
ที่เขาลากกับมึง
ขอบคุณคุณป้ามากที่ให้ความรู้วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณป้าครับ
จ้ะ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  จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
ครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่บริเวณป่าเต็งรังครับ ซึ่งเมื่อก่อนเขาสันนิษฐานว่าบริเวณนี้เป็นแม่น้ำสายเก่า คือแม่น้ำปิงนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าพื้นแถวนี้เป็น หินหมดนะครับเป็นหินกรวด นะครับ
และน้ำก็ได้เปลี่ยนทิศทางไปทางนู้นครับห่างจากที่นี่ประมาณ 2-3 กิโลเมตรครับ
ครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ไม้กลายเป็นหินต้นที่หนึ่ง อยู่ในอุทยานไม้กลายเป็นหินแล้ว ซึ่งต้นนี้เป็นต้นแรกที่ เกิดการค้นพบครับ และตอนนี้กำลังก่อสร้าง หลังคา เพื่อให้ อุทยานไม้กลายเป็นหินนี้อยู่ได้นานครับ
และก็เป็นต้นใหญ่ที่สุดในโลก ที่ค้นพบเจอต้นแรก และ
ครับตอนนี้เราก็อยู่บริเวณต้นไม้กลายเป็นหินต้นที่สองแล้วครับ รายละเอียดคือลำต้นแตกหักออกเป็นชิ้นเล็กๆแต่ก็ยังคงเห็นเป็นลำต้น ขนาดความยาวโดยเฉลี่ย50 เมตรนะครับ อายุประมาณ 800,000 ปีขุดเปิดหน้าดินเมื่อปีพ.ศ. 2548 ครับ
นี่คือลำต้นไม้กลายเป็นหิน ต้นที่สองครับ เราก็ถึง ต้นไม้กลายเป็นหินต้นที่3กันแล้วนะครับ นี่ก็คือรายละเอียดลำต้นแตกหักออกเป็นชิ้นเล็กๆแต่ยังคงเป็นต้น ขนาด ความยาวเฉลี่ย 2.10 เมตรครับ อายุประมาณ 800,000 ปี ขุดพบเจอ เมื่อปีพ.ศ. 2548 ครับ
ครับนี่ก็เป็นสภาพต้นไม้กลายเป็นหินต้นที่3นะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ต้นที่ 4 กันแล้วนะครับ สภาพของต้นนี้ก็อยู่มานานแล้ว ก็มีสภาพแตกหักเป็นชิ้นไป นะครับ ความยาวก็ประมาณ 4.20 เมตรนะครับ นานอยู่นานถึง 800,000 ปีแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นต้น ที่ 6 นะครับ เราจะเดินไปตามทางนี้นะครับ ตามผมมาเลยครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นไม้กลายเป็นหินต้นที่ 6 นะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูที่ข้างล่างกันนะครับ ตามผมมาเลยครับ
ครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนบริเวณโคนนะครับ จะเห็นว่าส่วนรากนั้นหายไปนะครับ เนื่องจากกาลเวลาผ่านมานาน 800,000 ปีมาแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะไปสำรวจต่อ แถบป่านะครับ เดินตามผมมาเลยครับ ครับมาถึงจุดนี้ก็เป็น สันนิษฐานว่า เวลาโค่นล้ม เกิดอาการหัก จึงมีสภาพ โค้งงอแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมส่วน ปลายกันเลยนะครับ เดินตามผมมาเลยครับ ครับเราก็มาถึงส่วนปลายแล้วนะครับ จะเห็นว่า แตกหักเละไปสักนิดนึงแต่ก็ยังเห็นเป็นรูปร่างไม้ กลายเป็นหินอย่างเดิมนะครับ ครับตอนนี้เราก็ถึงบริเวณต้นไม้กลายเป็นหินต้นที่7แล้วครับ ครับจะเห็นว่าส่วนปลายนั้นหายไป ครับ ครับมาดูส่วนปลายกันนะครับ ครับ ส่วนนี้ก็จะเห็นว่าเป็นส่วนปลายนะครับ และจะเห็นส่วนนี้ จะเป็นส่วนปลายของต้นนี้หรือเปล่า หรือจะเป็นต้นไม้ที่ ทับถมอยู่ในดินพร้อมกับต้นนี้หรือเปล่านะครับ
ครับตรงนี้ก็เป็นรอยแตกหักนะครับ ที่เขาสันนิษฐานว่าตอนที่ต้นไม้ต้นนี้ล้มลงมาเกิดอาการแตกหักได้ครับ และก็เห็นสังเกตว่า ไม้กลายเป็นหินนี้ยังมีสภาพเหมือนต้นไม้อยู่ และเราก็ไปดูที่อื่นกันต่อครับ แถวตรงนี้ก็เป็นส่วนกลางของลำต้นนะครับ ก็ยังคงมีสภาพทรงเดิมอยู่ครับ
ครับ ตอนนี้ก็เป็นส่วนรากนะครับ เห็นว่า ไปทางนี้มั่งทางนู้นมั่งครับ ครับ ซึ่ง สันนิษฐานไว้นะครับ ไม้นี้เป็นไม้ยางนา จึงมีต้นขนาดใหญ่นะครับ
และยาวครับ
สวัสดีครับ จากทีมงานช่างภาพและวิดีโอโรงเรียนอนุบาลรอดบำรุงครับ
ย้อนคืนบ้านตากอีกครา บ้านตากของข้า แดนนี้แสนเพลินสุขใจ มองเห็นน้ำปิง ไหลสวยยิ่งกระทบทราย มองเห็นสาวงามมากลาย สวยหลากล้วนไป มากมี แสนเพลินเมื่อได้เที่ยวไป วัดพระธาตุยิ่งใหญ่ สวยล้ำเกินเอ่ยวจี